และตอนนี้นะคะนุกก็ออกมาอยู่อีกโซนหนึ่งของงานวันนี้แล้วค่ะโซนข้างนอกนี้นะคะก็จะเป็นของคณะพยาบาลศาสตร์และวิทยาศาสตร์จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปชมกันเลยค่ะไปเลย ตอนนี้ก็มาอยู่กับผลงานชุมชนอีกเช่นเดียวกันก็คืองานหัตถกรรมจากลูกมะพร้าวแปรรูปเป็นสัตว์ต่างๆของชุมชนหกหมู่รวมใจเขตภาษีเจริญนี่เลยหูน่ารักมากๆเลยนะคะจากลูกมะพร้าวเนี่ยนำมาทำเป็นตัวการ์ตูนด้วยน่ารักมากๆเลย และตอนนี้นะคะเราก็จะได้รู้แล้วว่าคณะพยาบาลศาสตร์เนี่ยเขามีเรียนอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะนี่เลยมีคนป่วยอยู่ด้วยอ่ะอยากรู้ว่าจุดเด่นของคณะพยาบาลศาสตร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ที่มาออกบูธวันนี้นะคะก็จะมีเหมือนกับว่าปีหนึ่งเนี้ยค่ะเราก็จะแนะนำน้องๆว่าปีหนึ่งเรียนวิชาอะไรบ้างปีสองเรียนอะไรบ้างปีสามอะไรบ้างปีสี่อะไรบ้างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นแค่เบื้องต้นเงี้ยค่ะ
อยากรู้จังเลยค่ะว่ารอบๆนี้เป็นอะไรบ้างพาดูหน่อยนะคะไปเลย
ก็จะเป็น เนื้อหาที่จะเรียนในชั้นปีที่หนึ่งค่ะก็จะเป็นพวกวิชาชีวะเคมีฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทั่วไปแล้วก็เศรษฐศาสตร์ค่ะแล้วก็จะเป็นเรื่องกายวิภาคแล้วก็สรีรวิทยาของมนุษย์ค่ะพื้นฐานพอขึ้นชั้นปีที่สองค่ะก็จะเรียน เป็นฝึกปฏิบัติการพยาบาลพื้นฐานค่ะก็จะเริ่มแบบว่าเริ่มมีการฝึกปฏิบัติในโรงพยาบาลจริงๆอะค่ะเหมือนกับว่าดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลเลยอะค่ะ
และตอนนี้นะคะนุกก็อยู่ที่บูธของคณะวิทยาศาสตร์แล้วค่ะแล้วตอนนี้นะคะมีไกด์สาวสวยจะมาพาเราเที่ยวไกด์ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเจนค่ะ
งั้นเดี๋ยววันนี้นุกจะให้เจนพาเที่ยวนะ
ค่ะ
ไปเล ยไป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 
อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการทดลองทางเคมีนะคะ นี่ก็จะมีตรวจสอบเกี่ยวกับพวกสารพวกเคมีพวกแป้งพวกเนี้ยค่ะ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ food tech นะคะ ก็จะมีแนะนำเกี่ยวกับเอ่อพวกธัญพืชเมล็ดพวกเอ่อโปรตีนที่ได้จากฟาร์มพวกเนี้ยค่ะ ก็จะมีพวกเอ่อหมูไก่ผักผลไม้พวกเนี้ยค่ะ ก็จะคอยให้ความรู้
อันนี้ให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรอะคะ
เหมือนกับเอ่อเป็นประโยชน์มากกว่าค่ะ แล้วก็มีว่าอย่างเช่นแบบสารอาหารโปรตีนเนี้ยให้ประโยชน์อะไร
และตอนนี้นะคะนุกก็อยู่กับคณะ
เภสัชศาสตร์ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ปุยฝ้ายค่ะ
โอเคเลย อยากให้ลองพาเที่ยวนิดนึงนะคะว่าคณะนี้มีความสำคัญยังไงจุดเด่นคืออะไรบ้าง
คณะของเรานะคะก็จะเรียน หก ปีนะคะ เป็นคณะที่เกี่ยวกับการบริบาลทางเภสัชกรรมค่ะ เกี่ยวข้องกับการจ่ายยาให้กับผู้ป่วยแล้วก็ดูแลคนไข้อย่างใกล้ชิดค่ะ ค่ะ หลักสูตรของเรานะคะก็เรียน หก ปีค่ะ ปี หนึ่ง ถึงปี ห้า เนี่ยก็จะเรียนในมหาวิทยาลัย ส่วนปี หก เนี่ยก็จะไปฝึกงานโรงพยาบาลกับร้านยาค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่คณะเภสัชนะคะ มีการสอนให้นักศึกษาเนี่ยได้ผลิตทั้งยารูปแบบยาเม็ด ยาครีม แล้วก็ยาฉีดค่ะ อันนี้ก็จะมีห้องแลบสำหรับเตรียมให้น้องๆได้ฝึกฝึกการเตรียมก่อนไปปฏิบัติงานจริงค่ะในอนาคต
อ๋อ ก็คืออันนี้ เรียนเรียนเภสัชสามารถผลิตเองได้เลย
ค่ะ
โหเก่งมากมากเลยนะคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ มีเภสัชนั่งกับเราเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันนะคะ ว่าพวกที่วางวางอยู่เนี่ยเพื่ออะไรค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านยาจำลองของคณะเภสัชนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจำลองมาจากร้านยาโอสถสยามบายฟาซิโนที่ตั้งอยู่ข้างๆมหาวิทยาลัยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ อันนั้นก็จะเป็นสถานที่ฝึกงานสำหรับน้องปีสี่ ปีห้า แล้วก็ปีหกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ที่ร้านเนี่ยก็จะมีบริการในการคัดกรองโรคเรื้อรัง เช่นโรคเบาหวาน ความดันค่ะ จะมีบริการลดความดันให้ฟรี แล้วก็เจาะน้ำตาลให้ฟรีค่ะ
ก็คือทุกคนที่เป็นเภสัชเนี่ยสามารถอ่านค่าทุกอย่างได้เลย
ค่ะ แล้วก็จะมียาจำหน่ายที่ร้านค่ะ โดยเภสัชกรตลอดตลอดทั้งวันเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะนุกก็ออกมาอยู่อีกโซนหนึ่งของงานในวันนี้แล้ว โอ้โหคึกคักมากๆเลยนะคะ ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง มาแล้วมาแล้ว และตอนนี้นะคะนุกก็อยู่กับคณะศิลปศาสตร์สาขาอะไรคะ
สาขาภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีตอบคำถามภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็มีของรางวัลมาแจกน้องๆด้วย
จุดเด่นของคณะเรานี่คืออะไรคะ
เราเน้นมีทั้งภาษาอังกฤษ แล้วก็มีธุรกิจด้วยค่ะ
และตอนนี้นะคะนุกก็อยู่กับเจค่ะ กับภาควิชา ad เดี๋ยวเราจะไปถามกันนะคะว่า ad เนี่ยมันน่าเรียนตรงไหน
สำหรับ ad นะครับ ad ก็สามารถทำให้เรา สร้างสรรค์ผลงานอะไรหลาย ๆ อย่างได้ครับ โดยความคิดที่แบบคือเราสามารถเอาความคิดของตัวเองมาทำให้แตกต่างกว่าที่คนปกติคิดนะครับ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้คือการถ่ายภาพ pack shot ครับ เป็นการถ่ายสินค้าก่อนลงโฆษณาครับ ถ่ายถ่ายถ่ายแบบกับถ่าย pack shot ก็ถ่ายคล้าย ๆ กันนะครับ คือต้องใช้ตัว trigger แล้วก็ใช้ไฟสองตัวเนี้ยครับ